เลย
มีพ่อคนเออเลย
ยิ้มก็เคยลาสนุกแล้วยิ้มก็เคยลา โอ้ลอยเท็ดเลย
อ๋อรอนะ
ดูแลปีตาปีตาไปซื้อได้ไปซื้อนมด้วยไหมปีตา ไม่มากอีนางไม่มากอันนี้
ไปอะไปอะ
นั่นตึงมาตึงมาก็เล่นบีน้องบีเล่นเกมวีไวหนึ่งหนึ่งกับบริด้วยนี่บริตายแหละตาย
เห็นไหม น้องสาวไม่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องปาด
น้องตาไปกินตึงพอ นอนในตักจะยุ่นใบยังนอนตักจะยุ่นใบยังนะ
คิดถึงไงลูก
อิจ้าจัง ปิดปีตาได้ถือนมถือกล้องถือกล้องเล่นลุยเม็ด
นี่พอเราไม่ได้เดือดดัง
ลุยเร็ววัน
โลกโลกตัวลุยแล้ว
เราเจอกันอะไร
เราไปไหนบ้าง
โอ้ โอ้ลอยเต็ดเลย โอ้ลอยเต็ด
ไม่ได้อ้อหลอบอกว่าอ้อหลอทำไมอะ
โอ้ลอยเต็ดลูกหน้าพอ เหมือนมาก ลูกสาวว่าเลยล่วงเดี๋ยวว่าไกลล่วงว่าไกลล่วง วันดีล่วง
ว่าบรู้
ลูกสาวว่าวันดีไกลล่วง
วัดดีใครก็ไม่รู้ดูใครมาแล้ววัดดีล่วง
ไกลเล็กวันดีล่วง
ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือใคร
ลูกมายิ่งมาลูกมาตัวอ่านี่ลูกสาวนี่นี่มาเลยเต่าของพอนี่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 มาเลยนี่พอเลี้ยงเต่าไว้ในบ้านกัน
น้องเปาน้องเปาอะ
นั่นพอเลี้ยงไว้ในบ้าน
เต้าเลี้ยงเต้าก่อน
เออ
แม่นี่เต่า แม่เขาดูไหมเนี่ย เต่า
มันต้องทำงานน้องไม่ใช่เต้า
เอลมาตัวเติบของพอ
ยังไงเราแบบนั้น ได้เลยได้
เห็นอะไรมา
เว้ยน้องผมพ่อมาได้กีตาร์
อีอีต้ามันหนังเล่นเนี่ย อันลูกเต้าเห็นโตเลยไหมเห็นโตเลยไหมโต
พ่อ
อันโตพอมันรอดอยู่
ไม่วะไม่วะ
กีตาร์ทำมาอะไรอยู่อ่ะ ทำอะไร
จริงด้วย
เห็นเลย
ต้องลามันวะ
เห็นเลยไหม เห็นเลยไหมเห็นโตพอไหม
ต้นแนวนี่เต่านี่แม่นไหม
อีพอนี่อีพอโตมันได้เลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งแย่งกันนะนั่นเต่าอ่ะ
นอตื้อนะ
หมวดด้วยแหละกุ้ย
นี่มาก็พอเลี้ยงพอเลี้ยงโตไว้ในบ้านก็เรียกเพื่อนเล่นพอเพื่อนเป็นเพื่อนกับพอเนี่ย
เป็นเพื่อนพวกนี้
ครับ
โอ้ยเล่นอุ้มให้ดูหน่อยสิพวกนี้อุ้มกะอุ้มไม่
มันน่าอุ้มไปเลย
โตโตเลย
โตโตไปเลยไปเลยเลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลย ป้าเครื่องประจำได้อย่าเล่นเออนะไม่เล่นบอก
เครื่องตัดหญ้าไม่ได้ซ่อมที่ไม่ได้ ไม่ได้ใส่บาไปใส่ยาลาบีที่เครื่องตัดหญ้าพอไม่ได้บาใส่ยาลาบีที่
ไปได้ไปได้อะ
ไม่
ฮะ
ไม่ลืมไปใส่
พวกโบไม่ได้กินแล้ว
เออเดี๋ยวพวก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 จะได้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้กินไก่กินโปโก้แล้วน้องกินแมมไง
เอาไปให้ตอนไหน
กินมากให้ผม
อะไร
ตอบบางทีไป เออตอบตอบแค่ว่าบางที มันใจกินแม่มันนู่น
บริษบ้าชนะเลี้ยว บริษเลี้ยวออกเข้าเกมได้เลี้ยว บอกแค่นี้มา
เดี๋ยวตามสยันเล่นเล่นเล่น
มาเล่นเล่น เล่นเกมแบบ
เล่นเดี๋ยวคอยเล่นตอนเล่นนี่
อ๋อเหรอ ฟังแพ้มันเลี้ยวมันจะบอก
น้องจ้า
บาเน่
มาเที่ยวไม้พอไปละ
ฮะ
มาเที่ยวไม้พอไปละ
ไม่
ใส่ไม่มาก
ไม่เอา
โอ้ ใส่ไม่เอา
มาดุ้งบอกมาดุ้งเสือเครื่องกินเหล็กอันเท้านี่ให้ เนี่ย
ตึกเอาไปทำอะไรเอาไปกี่จอกด้วย
เอาไปเล่นเลย เอาไปเล่นพวกเล่นเลยตามได้ พูดนี่แล้วมั้ง
โอ้โลก
ป้าผมไม่ได้
แรงมาแรงมาอีกท่านลูกราพอไปอยู่อย่าอยู่ด้วย
ตัวเรื่องมา
ลูกราลูกราเป็นลูกอย่าอยู่หนึ่งตัวลูกไม้ลูกราไม่ใช่ลูกแม่พึ่งที่
ไม่ใช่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 
ลูกราเป็นลูกแม่แม่ยุ่นแม่ยุ่นอะไรแม่ลูกราอย่าอยู่นะ
เอ้ยเอ้ย แม่พึ่งหรอก
ตามยาเรียกตามยาเรียกแต่ว่าลูกราเป็นลูกอย่ายุ่นไหม ลูกรา
เอ้ยมันหลอกหลอก
ลูกราไม่ใช่
ไม่จริงหลอกหลอก
ลูกราไม่ใช่ไม่ใช่ลูกแม่พึ่งที่ไม่ใช่ลูกโปนิตี้ลูกอย่ายุ่น
ไม่ใช่
เล่เล่ลูกลูกรา เล่ลูกราเหมือนเหมือนอย่ายุ่นไหมลูกราเล่เหมือนใจไหม
บริ
ลูกราตรงนี้
บริหยุดเข้าเกมมาก่อนนะน้องแค่นี้ แค่นี้ไม่แค่กูเดินตัดน้ำแน่
แบบบิดแบบบิดมันใส่ แบบบิดมันใส่ละ เอาเอาต่อไม้ลูกเต้าต่อไม้ต่อพอไม้ เอาไม้
เอาตัวหกไม่เอาตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่อุ้มไปเลย พอไปซื้อมาเอามาเลี้ยง มันเดินในบ้านพอเต็มไม่แหลกมันเดินเดียว
อืออือ
มันเดินบ้านเดินทั่วบ้านเลย
วันลูกเราตัวพนิดไงวันเล็ก
ตัวเล็ก เล็กกว่าเต่าเลย
ซึ่ง ซึ่งเนี่ย
บอนี่ รีบเข้าเกมไปแล้วน้องแกนี่
อย่ามีนะ
น้องแกนี่
ปล่อยเลี้ยงลูกสาว
โอ้นึ่งมาจะเล่นกับบ้าเมื่อไร เร็วรีบ
แล้วลูกสาวนะ
น้องแกนี่เสียงมันต้องเพิ่มมาอีก
เลยเลี้ยงกับลูกสาวเลย
รอนี่เร็ว
ส่วนเดียวก็ตาย
เร็วกว่านี้ล่าหน้าเลี้ยวนี่
อย่าลูกสาว ทุกลูกสาวกินข้าวแล้วไหม
เดี๋ยวมาเตะออก
กินตอนเช้าแล้ว
แล้วตัวเองกินมือเดียว
เหนียว
ว่าอ้วนหรือไม่อ้วน ต้องกินเยอะๆ